วันนี้ เริ่มทำวันที่สอง หลังจาก ถางบอน เมื่อวานนะฮะ ตอนนี้บอนของเมื่อวานก็เริ่มแห้ง คราวนี้เราก็จะ เตรียม ก็คือถางถางเป็นพวกหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็เริ่มถางแล้ว เราก็เริ่มถางนะครับ นี่นะครับ เริ่มถางให้มัน เตียนเตียน ปรับพื้นที่ก่อนที่จะเอา โคโลคาเซีย ที่เราเตรียมไว้ จะเพาะพันธุ์ลงนะครับ ตรงนี้สถานที่เหมาะกับบอนเพราะว่า ทั้งสองข้างจะเป็นคูนะครับ คูน้ำแล้วตรงกลางก็จะเป็นตรงกลางก็คือน้ำจะ มาทางซ้ายทางขวา นะ ทำให้ตรงเนี้ยมันจะดินมันจะมีความ ชุ่มชื้นตลอดเวลา เหมาะแก่การ ปลูกโคโลคาเซียหรือพวกบอนต่างๆมากเลยนะครับ ดินบางส่วนก็จะพาไป ใส่แล้วก็เพาะ กับ โคโลคาเซียที่เราจะทำเป็น พ่อแม่พันธุ์ สถานที่ตรงนี้ก็คือบรรยากาศดีนะครับ ลมโปร่งสบาย ไม่มี ไม้ใหญ่บังมากนะครับ มันก็จะ เขาเรียกว่า มันจะร่มเป็นพักๆนะครับ เหมือนกับเราได้กลางสแลน ก็ถือว่าทำเลตรงนี้ดีมาก ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะมีข้อเสียตอนช่วงน้ำท่วม เพราะน้ำท่วมก็คือเกือบถึงยอดยอดปาล์ม แต่ท่วมไม่นานประมาณวันสองวันก็ถือว่า ยังโอเคอยู่ เพราะดูจากสภาพบอนที่เหลือเนี่ย ก็ได้อยู่ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ต้อง รีบทำนะครับ แล้วก็ให้เขา ได้ขึ้นก่อน เพื่อเขาจะได้มีรากมีอะไรก็ว่ากันไป ให้เขาได้ คุ้นชินกับพื้นที่ เดี๋ยวถ้าหน้าน้ำเนี่ยเราจะทำไม่ได้ หน้านี้ก็ทำไว้ก่อน นี่เราก็จะ ทยอยเริ่มเริ่มนะครับ เริ่มเริ่มถากถาง แต่ว่าผม จะไม่ถางติดต้นโคนปาล์ม เพราะว่าเดี๋ยว เวลาเขามาแทงปาล์มเนี่ย เดี๋ยวปาล์มจะลงใส่ก็จะเว้นพื้นที่ไว้สักหน่อยนะ นี่เว้นพื้นที่ไว้สักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ โปรเจกต์โคโลคาเซีย วันนี้วันที่สอง ก็ได้แปลมานิดหน่อยนะฮะ มือแตกนิดหน่อย นี่แหละ ทำเลดีรอต้นหูกวาง เอ่อต้นก้ามปูใหญ่พอดี นะครับ ได้ใช้ใบของเขา มาใส่เลย นะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดติดตาม กันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็มาอัปเดตให้ทุกวันนะครับ สวัสดีครับ